สวัสดีครับมื้อนี้วันที่17 กันยายน 2567 นะครับมื้อนี้สิมา เบิ่งนะครับว่าอาจารย์ท่านใดเข้าแดงมาเบิ่งกันเลยครับท่านอาจารย์ แรก เลขอาจารย์ไทยพวนนะครับเพิ่นให้วิ่งบนล่าง2กับ0นี่ครับเพิ่นให้62เข้าเพราะว่ามันออก662 37เพิ่นเข้านะครับเลขอาจารย์ไทยพวนแม่นมาก66เข้า62ตรงๆนะครับ มา เลขโค้งสุดท้ายอาจารย์นางรองนะครับเพิ่นให้วิ่งบน5กับ6เพิ่นเข้าวิ่งนะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์เชียงรายนะครับเลขอาจารย์เชียงรายเพิ่นให้3ตัว มา2ตัวเพิ่นว่า บนล่างเพิ่นให้4 3 0บังเข่าที่3นะครับ มาแค่1โตนะครับเลขอาจารย์เชียงราย มันออก3 37ล่างนะครับ มาเบิ่งกันต่อครับเลขล็อกวงใน วิ่งบนเพิ่นให้วิ่งบน6เข้า มันออก662เข้า6นะครับ ไปกันเลยครับ เลขล็อกตารางนะครับ วันสุดท้ายนะครับเลขล็อกตารางออก662ออก662 37มี37นะครับนี่ เข้านี่37 62ก็มานะครับมี2มา เลขล็อกตารางเข้าเหมือนกันนะครับ ต่อไปเลขอาจารย์มหานะครับ เลขอาจารย์มหาเพื่อนให้746 026 2ตัวบนล่างเพื่อนให้46 26 03บนล่างนะครับเพิ่นมันออก662 37นี่ครับ เพิ่นให้26เข้านะครับ ต่อไป เลขอาจารย์สารคาม เลขอาจารย์สารคามล่างนะครับนี่ ล่าง เพิ่นให้7มาออก37นะครับเข้าที่7นะครับ เลขอาจารย์น้ำดำ เลขอาจารย์น้ำล่างเพิ่นให้บนล่างนะครับบนล่าง นี่ครับเพิ่นให้หลัก6กับหลัก4เข่า62นะครับ เลขอาจารย์น้ำดำ ออก62นะครับ ไปกันต่อครับ อันนี้คือการรีวิวอันเดิมก่อนนะครับว่าอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้าง เลขอาจารย์กำแพงเพชร วิ่งบน8นะครับ ข้างบนบ่เข่านะครับข้างล่างเพิ่นให้2ตัวล่าง73 27 31 21 71เข่าที่73นะครับ ออก37 73นะครับ เลขอาจารย์ปั่น3ตัวบน3ตัวบนนี่บ่เข่านะครับ มา2ตัวบนล่างนี่เข่าครับ37เลขอาจารย์ปั่น ออก662 37เข่า37นะครับ ต่อไปเลขอาจารย์เกาหลีนะครับเลขอาจารย์เกาหลีเลขเกาหลีนะครับ วิ่งบน3 2ตัวบนเพิ่นให้73แต่ไปลงล่างนะครับวิ่งล่าง2ให้2ตัวล่าง26ขึ้นบนนะครับ ออก662 37ต้องบนล่างเลยครับ เลข4คู่บ่หลายครับเลขอาจารย์เกาหลี เลขอาจารย์ลึกลับนะครับเลขอาจารย์ลึกลับ3ตัวบนบนไหน273 705 2ตัวบนล่าง7930ออก662กับ37นี่ครับ ตัดเอานะครับ คันตัดก็ได้นะครับ ยังว่านะครับเลขมีเขามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มันลูกกลมๆเนาะครับ แต่เพิ่นก็แม่นหลายเจ้าครับต่อไปเลขอาจารย์ บางแสนนะครับเลขล่างเพิ่นให้2กับ4 2ตัวล่าง2ตัวล่างมัน662ออก37แต่เพิ่นให้662มา ก็คือไปล่างไอ้ขึ้นบนนะครับ เลขช่างปูนนี่สุดยอดครับเลขช่างปูน งวดก่อนหน้านี้เขาบนเขาล่างงวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนล่างหากับ6นะครับ มา6 3ตัวบนให้962เกือบเป็น662แล้วกันกลับหัวได้เลยนะครับนี่2ตัวบนล่างนี่ครับออก662 37นี่มาครับ62เลขอาจารย์หมูนะครับเลขอาจารย์หมู3ตัวบนให้073 074 2ตัวบนล่างให้73 70 74 35ออกเข้า73 37นะครับ เลขอาจารย์ทางเหนือนะครับ เลขอาจารย์ทางเหนือเพิ่นให้วิ่งบน6แม่นมาก2ตัวบนให้2 6 6 3 4 3นี่ครับเข้า2 6ไปต่อครับเลขอาจารย์เต้ย เลขอาจารย์เต้ย สุดยอดครับเลขอาจารย์เต้ยเข้ามา2เข้ามาน่าสิรุดอยู่2งวดนะครับเข้าหลายงวดแห้งบนล่างนะครับ6 2 7 2เข้า6 2เต็มๆนะครับเลขอาจารย์เต้ย ไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์นนท์ เลขอาจารย์นนท์บนล่างนะครับ 63 62 61 ออก 662 37 นี่ครับ 62 อาจารย์นนท์กับอาจารย์เต้ยจับใส่กันได้นะครับ คันเหมือนกันก็คือน่าสิมีลุ้นครับ เลขอาจารย์เขาใหญ่นะครับ เลขอาจารย์เขาใหญ่ สองตัวบนให้ 62 69 72 79 26 29 39 49 ออก 662 37 นี่ครับ เข้าตัวนี้ไหมครับ เข้า 62 เลขอาจารย์เขาใหญ่แม่นมาก ต่อไป เลขจับคู่ล่างนะครับ จับคู่ล่าง <coughs> งวดนี้ จับคู่ล่างเพิ่นให้ งวดเมื่อกี้เพิ่นให้ 6 กับ 3 มา 3 นะครับ 37 73 นี่ครับ ยังมีเลขของ เลขประจำวันจันทร์นะครับ เห็นบ่ครับ เลขประจำวันจันทร์ นี่ครับ เลขประจำวันจันทร์นะครับ เพิ่นให้ 2 9 6 3 0 7 4 เข้า 37 เข้า 62 ตรงๆ เลยนะครับ เลขประจำวันจันทร์ วันจันทร์เข้าดีมาก ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดที่แล้วเป็นงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เดี๋ยวต่อไปเรามาเบิ่งกันต่อว่าเลขงวดวันที่ 1 ตุลาคม สิมีอาจารย์ท่านใดที่แม่นที่เข้าดีนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อครับ ผู้ใดบ่ถูกบ่ได้ก็งวดหน้าเอาใหม่นะครับ สู้กันใหม่ครับ สู้ๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ